อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เมนูนี่ก็เด็ด ปลารสถือกโตงถือกหยังเพิ่นละมั้งเนี่ย เอามาขายอยู่ตลาดนะครับ ไปพ้อพอดีเลย อืม ครับสวัสดีครับ กินหยังวะ channel ครับ ครับมื้อนี้ก็ได้วัตถุดิบแซ่บๆมาอีกแล้วครับ อันนี้ก็เครื่องปรุงของเขานะครับเนาะ สิมีกระเทียม มีพริกสด ต้นเอ่อหอมแดงเนาะ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัว ผักขะแยงนาครับ ง่ายๆครับ สูตรสไตล์อีสานบ้านเฮา เฮ็ดหยังกินล่ะครับมื้อนี้ครับ นี่ล่ะครับมื้อนี้ ฝนตกมาก็น้ำหลายเนาะครับเนาะ สิได้แนวอยู่แนวกินเมนูปลาล่ะครับ สิหมกหม้อปลาลดครับมื้อนี้ เป็นตาแซ่บคักครับหมกหม้อเฮ็ดน้ำอ๊อเจาะนะครับเนาะ เอาครับ ติดตามช่วง ปรุงนะครับเด้อช่วงปรุงแล้วก็ช่วงที่เฮ็ดหมกหม้อนั่นนะครับ หมกหม้อปลาลดครับมื้อนี้กินหยังวะ channel ครับ แซ่บๆนำกันครับ ครับบัดนี้ตำเครื่องแล้วเด้อครับเด้อ มาใส่ปลาลดลงไป สูตรง่ายๆอีสานบ้านเฮาอ่าตำพริก หอมกระเทียมตะไคร้ลงไป ผงนัวลงไป ครับ น้ำปลาร้าลงไปครับ คลุกเข้าให้เข้ากันดีๆครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปครับ ใส่ผักขะแยงนาเลยครับทีนี้ ครับ คลุกเข้าให้เข้ากันดีๆครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ พอหม้อบ่แห้งครับ เอาครับบัดนี้ มาลุ้นกันตอนมันสุกพุ่นละครับที่เป็นหน้าตาจังไดครับ หมกหม้อปลาลดครับแซ่บๆครับมื้อนี้ ครับ เรียบร้อยเด้อครับเด้อบัดนี้ครับเด้อ สีสันของเขาครับ ใส่ลูกโดดหลายๆครับ ปลาลดหมกหม้อครับมื้อนี้ กินหยังวะ channel ครับ แซ่บๆไปแล้วครับมื้อนี้ เอาครับ บ่รอแล้วครับบัดทีนี้ มากินนำกันเลยครับ ปลาลดหมกหม้อใส่ใบผักกะแยงนาครับ กินหยังวะ channel ครับ สวัสดีครับ กินหยังวะ channel นะครับ กราบสวัสดีพี่น้อง ประเทศไทยเฮาเนาะแล้วก็พี่น้อง คนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ไปอยู่พุ่นหรือว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับกับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเนาะ ก็กินหยังวะ channel คือเก่านะครับเนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย <laughs> สโลแกนคือเก่านะครับเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆอีสานบ้านเฮานะครับเมนูง่ายๆอีสานบ้านเฮา หมกหม้อปลาลดนะครับเนาะช่วงนี้พายุเข้าฝนก็ตกหลายปลาก็หลายนะครับเนาะช่วงนี้ก็อาจจะจัดเมนูปลาไปก่อนครับเอาลุยกันเลยครับ บ่รอแล้ว มื้อนี้บ่ได้บ่ได้แช่ข้าวครับบ่ได้แช่ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวเพิ่นมาเอา โอ้ยสีสัน แซ่บๆครับพี่น้อง ปลาลดบ้านเฮานั่นแหละ เขาครับใหญ่ๆ ครับม่วนเลย ใส่ผักกระแยงนาครับ หมกหม้อใส่ผักกระแยงนา ใส่ลูกโดด อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เมนูนี่ก็เด็ด ปลารสถือตรงถือหยังเพิ่นละมั้งเนี่ย เอามาขายอยู่ตลาดนะครับ ไปพ้อพอดีเลย อืม สุดยอดเลยครับแซ่บมากเลย เหยาะน้ำปลาแดกเลย นัวอย่างคักเลย ใส่ลูกโดดพร้อม นะครับแนวอยู่ในกินบ้านเฮา กินง่ายๆ สไตล์อีสานบ้านเฮา อาหารจานเดียวครับมื้อนี้ <laughs> อาหารจานเดียว หมกหม้อปลารส บ่ได้ถิ่มเลยครับก้างเกิ้งอ่ะปลารสน้อยอ่ะ ก้างเกิ้งยังยำเบิดเลย อืม คักคักพี่น้องคักมามามา แซ่บแซ่บครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปแห้งจัง อืม ห่อที่สองมาแล้ว พันข้าวเหนียวครับนี่ไง เนี่ยครับพอดี ตัวน้อยๆ ยำเมื่อตัวเลยครับ เบอร์ที่มดก้าง อืม หมกหมอให้น้ำมาเจาะอยู่ ไปจำเอาครับ จำน้ำเอา ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ได้ด้วยครับเด้อ เพื่อจะได้รับชมวิดีโอ อย่างต่อเนื่องนะครับเนาะวิดีโอใหม่ๆ ก็เซตวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับ ได้อยู่ในกินบ้านเฮา แซ่บคักครับ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องครับ พายุซื้อเกาหลีแหละเขามาหัน น้ำท่วมที่มันต้องครับ น้ำไหลครับ บางหมองก็ท่วม บางหมองก็ได้น้ำว่านปอกว่านปุ๋ยไปนะครับเนาะ แต่รุดตวนเพิ่นอยู่หมองน้ำเพิ่นท่วมก็ได้ ก็ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปนะครับเนาะ พี่น้องที่ถึงน้ำท่วม พี่น้องที่แรงอยู่ก็ โชคดีนะครับเนาะที่ได้ว่านปอกว่านปุ๋ย น่าจะว่านเที่ยวสุดท้ายแล้วครับเที่ยวนี้ว่านปุ๋ย ว่านปุ๋ยเขา ว่านเที่ยวนี้ก็จะเกี่ยวตัวบัดนี้ ก็จะเข้าปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะ หาใส่บ่วงตัวบัดนี้ใส่บ่วงหนูเนาะ อืม คักๆพี่น้องเมนูนี่สุดยอดเลย วิธีการเฮ็ดก็อยู่เบื้องต้นแล้วครับถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเบิดแล้ว บ่ได้ใส่อย่างไร อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยหอมหินหินอยู่หอมผักกระแยงหน้าครับ โอ้คักคักคัก อืม ครับจังไดก็ ฝากพี่น้องกดติดตามไปด้วยครับเด้อกินยังว่า channel กดกระดิ่งนำคือได้รับชมวิดีโอ ใหม่ๆตลอดนะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็ไม่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกินโซ่ให้พี่น้องเบิ่งก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ ครับสวัสดีครับ